Waris Roam Around จะพาไปเที่ยวภูผาม่า
เตรียมตัวออกเดินทาง
น Let's go
ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา
จุดหมายปลายทางของเราอยู่ ตรงนั้นเองค่ะ
ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย
และทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดสองคนนี้นะคะก้องกับเฟิร์นค่ะ
ปล่อยใจธรรมชาติ เก็บรอย
ถึงทางเข้าที่ตั้งแคมป์ของเราวันนี้กันแล้วนะคะ ที่นี่คือชมผาคาเฟ่ค่ะ โหวิวสวยมากๆ ไม่รอช้าก่อนที่ฝนจะตก เรารีบมากางเต็นท์กันก่อนเลยค่ะ เมื่อเช้าเนี้ยฝนตกไปแล้วนะคะ สนามหญ้าข้างล่างเปียก ก็เลยต้องขึ้นมากางบนชั้นลอยของคาเฟ่นะคะ นี่เป็นการมากางเต็นท์ครั้งแรกของเรานะคะ แต่ว่าโชคดีมากๆที่ก้องกับเฟิร์นเนี่ยไปกางเต็นท์กันค่อนข้างบ่อย อุปกรณ์ก็มีพร้อมมากๆ เราก็เลยมาอาศัยติ่งเพื่อนไปนะคะ มาเป็นกขคเพื่อน ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ ชมผาคาเฟ่อยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เราจะได้เห็นวิวของภูผาม่านแบบใกล้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน แต่ว่าตอนเนี้ยขอไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะตก ทั้งทริปนี้เราไม่ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากไหว้ขอ ฝนจะตกเลย ฝนจะตกเลย ขออยู่ทั้งวัน เห็นไหมคะ ไม่ได้โม้นะคะ ยกมือไหว้ตลอด ถ้าฝนตกนี่จบเห่เลยนะคะ ได้ย้ายที่นอนแน่นอนเลยคืนนี้ กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ งานตกแต่งสถานที่ก็ต้องมานะคะ เพื่อความสวยงามและแสงสว่างของเราในคืนนี้ ส่วนคุณพ่อบ้านนะคะ ไปเปิดเตาแล้วค่ะ เตรียมก่อไฟนะคะ และข้างหน้านั้นนะคะก็คือภูผาม่านค่ะ เป็นยังไงคะวิวกลางเต็นท์ของเราในวันนี้ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆค่ะ
ทำอะไรกันคะ ว้าว
หั่นเร็วไปใช่ไหม วันนี้เรามาพม่ากันนะฮะ
ย่างกุ้งนะคะ พามพาม ส่วนเราล่ะทำหน้าที่เป็นกขคค่ะ คู่รัก คู่รักย่างกุ้งนะคะ โอ้
และแล้วค่ำคืนที่แสนสนุกก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถึงเวลาต้องเข้านอนแล้ว Good night ค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันตอนเช้าค่ะ Good morning โอ้ อยากตื่นมาเจอวิวแบบนี้ทุกเช้าเลยค่ะ สวยมากๆ เมื่อคืนฝนตกรินๆนะคะ เช้านี้ก็เลยมีหมอกลงค่อนข้างหนาเลย สดชื่นมากๆ สำหรับทริปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Waris Roam Around ด้วยนะคะ แล้วพบกันในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝนจะมาอีกแล้ว